สวัสดีค่ะ สวัสดี FC SHALEECAR ทุกท่านค่ะ ลูกค้า วันนี้เราอยู่กันที่เพจเหมยลี่นะคะ โอเค วันนี้เรามากันในเพจเหมยลี่เนาะ เดี๋ยวเข้าดูก่อน ขึ้นหรือยังเอ่ย โอเคมาแล้ว วันนี้ เริ่มเข้าสู่หน้าร้อนแล้วใช่ไหมประเทศไทยของเรานะคะ
หน้าร้อน ถูกต้อง
ร้อนมากร้อนน้อยร้อนที่สุดฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เนาะ โอเคค่ะ วันนี้เรามี รถในเครือ Mazda มานะคะสำหรับลูกค้าสาวก Mazda เนาะใครกำลังสนใจอยู่ เดี๋ยววันนี้เรามีแวะ พามาดูที่สาขาเทพปัญญานะคะ ที่ตลาดรถศรีอนันต์ตรงนี้เนาะว่าSHALEECAR เรามีรถ Mazda คันไหนจอดบ้าง แต่ว่าโซนด้านหน้าตอนนี้นะคะ ก็มี7ที่นั่งให้เลือกหลายคันเลยเนาะที่เทพปัญญานะคะ อัปเดตกันดีกว่า ตรงนี้เนาะว้าวรถสีแดงนี่ขาดไปจากสาขานี้ไม่ได้เลยจริงๆนะคะ ตรงนี้นะ MG คันนี้ 400,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะ
ได้ซันรูฟแล้วด้วย
ใช่มีซันรูฟทุกตัวเลยตอนนี้เนาะแล้วก็ Fortuner เราก็มีนะคะ Fortuner ตอนนี้มีตัว Legender เข้ามาใหม่นะคะ2คันเลยเป็น 2.8 4 นะคะ
2.8 ไปขับ4
ใครอยากแวะเข้ามาดูแวะเข้าดูได้เลยนะคะ มีจอดที่สาขาลิขิตชีวันนะคะ แล้วก็จะเป็น Ertiga 7 ที่นั่งก็มีอยู่ตรงนี้ Honda Civic ที่ร้านก็มีหลายคันให้เลือกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน Yaris Ativ คันนี้ไม่ถึง 400,000 นะคะ 399,000 บาทเท่านั้นเนาะรถปี 19 เลยใหม่ๆเลยนะคะ หรือว่าจะเป็น Avanza 7 ที่นั่ง HRV 5 ที่นั่งเราก็มีนะคะ ตรงนี้เนาะ X Series นะคะ คันนี้ จอดหล่อๆอยู่ตรงนี้เลย ใครอยากดูก็แวะเข้ามาดูกันได้ เดี๋ยวเราไปดูกันไฮไลท์ของเราวันนี้นะคะ <laughs> วันนี้อากาศร้อนจริงๆ ใครอยู่กลางแดดนี่ระวังไหม้กันได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ โอเค ไฮไลท์ของเราวันนี้นะคะ
อ่า
เป็นรถมา Mazda 2 5 ประตูดีเซลคันนี้เลย เป็นเครื่องดีเซลนะคะ มีแค่1คันเท่านั้นในร้านเราตอนนี้เนาะ ราคา 365,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้รถปี 2015 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่าเนาะ ไปดูด้านหลังกันว่าคันนี้ทุกอย่างเดิมๆจากศูนย์มาเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้2จุดด้วยนะคะสำหรับตรงนี้เนาะ
ใช่
สีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะคะแม็กเดิมๆทุกอย่างเดิมๆมาจากศูนย์เลยนะคันนี้ไม่มีแต่งเพิ่มอะไรดัดแปลงไม่มีเลยนะคะ
ดัดแปลง
เดี๋ยวไปดูในรถกันดีกว่า ไปดูภายในกัน
อ้าวโว้วโว้ว
ภายในคันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้า
สะอาดมากเลย
สะอาดสุดๆสำหรับคันนี้เนาะ
นี
เปิดแอร์ก่อน
่
เปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำก่อน ว้าว
อ่า
แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะคันนี้เนาะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 114,000 โลนะคะสำหรับ Mazda 2 คันนี้เนาะ เป็นรถปี 15 แล้วนะคะ คันนี้ก็คือว่าเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคะสำหรับคันนี้เนาะเจ้าของเก่าดูแลดีมาก ภายในเบาะผ้าแต่ว่าแทบจะไม่มีร่องรอยการเปื้อนใด ๆ เลยนะคะ เป็นลาย อันนี้คือลายของผ้านะคะ ด้านหลังกว้างขวางเนาะ คันนี้เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ภายในก็กว้างขวางอยู่แล้วแถมใส่สัมภาระด้านหลังได้ด้วยเนาะสำหรับแฮชแบ็กคันนี้นะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ ตรงนี้ส่วนหน้าจอก็เป็นหน้าจอเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้น่าจะเสียบ
อ่า
USB ได้ มี USB ให้เสียบอยู่ตรงนี้นะคะ
มี USB AUX ให้นะ
CD ใส่ได้ด้วย ช่องใส่ CD อยู่ตรงนี้
อ้าวนี่ใส่ซีดีแล้วเนี่ยโอ้เรโทรมากเลย
ใช่ เรโทรสุดๆ มีช่องใส่ CD อยู่ตรงนี้นะคะ
อ่า ไหน ไหนเปิดยังไงก่อน
เดี๋ยวเรา push power
อ๋อ
โอเค
ดอกเบี้ย 0%
เพิ่มเสียง ลดเสียงนะคะ พวงมาลัย multi พวงมาลัย multi เนาะ
6
โอเค
พวงมาลัย multifunction
ใช่แล้ว
มี Kevlar ด้วยนะมี Kevlar ติดด้วยนะ
mute เสียงเลย
อ่า มี FM AM มีอะไรให้
ใช่ ตัวนี้จะยังไม่มี pop-up ขึ้นมาเนาะ pop-up จะอยู่ใน เอ๊ะ จะอยู่ในอีกตัวหนึ่งนะคะ
ตัว
สีแดงที่เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเนาะ
ใช่ ต้องเป็นตัวที่ท็อปกว่านี้
ใช่ จะเป็นตัวท็อปกว่านี้นะคะ จะมี pop-up ขึ้นมาตรงนี้เนาะ ไว้สำหรับ วัด
ดูความเร็ว
ความเร็วในการขับขี่นะคะสำหรับตรงนี้เนาะ แอร์เย็นฉ่ำสบายใจแน่นอนสำหรับรถSHALEECARทุกคันนะคะ ทางร้านเราเนี่ยจะมีการเช็ค เขาเรียกว่าอะไรอะเช็คคุณภาพรถทุกเช้าเนาะว่ารถสตาร์ทติดไหมตรงนั้นติดตรงไหนตรงนี้ติดตรงไหนไหมนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบมาถึงปุ๊บรถจะไม่พร้อมดูนะคะรถทุกคันพร้อมเข้าชมเนาะขอแค่ลูกค้าทักเพจเข้ามาก่อนว่าแบบว่ารถเช็คว่ารถคันนี้จอดสาขาไหนเนาะเพราะว่าร้านเรามี3สาขานะคะ ลูกค้าจะได้ไปไม่ผิดที่นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวเนาะลูกค้าเนาะโอเค ทุกอย่างใหม่ๆไม่เอี่ยมหมดเลยนะคะรถคันนี้รถปี15นะ แต่ว่าทุกอย่างยังใหม่ๆเหมือนรถปีแบบต้นๆอยู่เลยเนาะ เดิมๆมากเลยตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู
ทุกอย่างมันแบบ ดูดี
ใช่จูจ
คือตามการใช้งานอะแต่ว่าการใช้งานที่ไม่ได้หนักจนเกินไปที่ทำให้รถดูโทรมหรือว่าอะไรอย่างนี้เลยนะ
ี ใช่ ใช่ค่ะ
คือ
คันนี้ก็ ถ้าเฉลี่ยแล้วก็ขับปีละประมาณ10,000โล
ถือว่าน้อยนะ
เฉลี่ยใช่ถือว่าน้อยนะคะ 10,000 โลเท่านั้นเนาะ
เพราะว่า ถ้าตามหลักจริงๆเขาจะอยู่ที่ประมาณ20,000โล
ใช่ ถ้า10,000โลต่อปีเนี่ยก็คือเฉลี่ยประมาณขับวันละ30กิโลต่อวัน
ขับไปทำงานเล็กๆน้อยๆไม่แบบใกล้
ประมาณนั้นใช่ค่ะไปทำงานใกล้ๆ เป็นรถแบบรถใช้ในเมืองอีโคคาร์อะไรสไตล์ประมาณนี้เนาะ
ๆ แถมได้ดีเซลด้วย
ใช่ได้เครื่องดีเซลด้วยประหยัดด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะใครชอบก็
ถูกต้อง
แวะมาดูกันได้มี1คันอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับเครื่องดีเซลเนาะ
ใช่แล้ว แอร์เย็น
หายากมากๆเลยนะคะ
แอร์เย็นคือมันเป็นรถฟังก์ชันที่แบบว่า มันพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน่แล้วคือถ้าคนไม่ได้
ใช ซีเรียสอะไรมากมาย
ซีเรียสในเรื่องของฟังก์ชันอะไรที่มันเยอะกว่านี้ก็คือเหมาะสมแล้วสำหรับ
ใช่
ความประหยัดน้ำมันความสะดวกสบายอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะเดี๋ยวเราลองเปิดดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่า
คือ มันเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วในเรื่องของเครื่องและยังได้เป็นดีเซลที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ประหยัดค่าน้ำมันไปอีก
ดีเซลที่ใฝ่ฝันหรือเปล่า
ดีเซลที่ใฝ่ฝันนะจ๊ะ
นะคะ โอเค ว้าว
เป็นเครื่อง Sky Active Technology นะครับผม
ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วเนาะเป็น Sky
ถูกต้อง
Active แล้วนะคะทุกอย่างเดิมๆหมดเลยแต้มสีก็ยังมีอยู่เดิมๆเลยนะคะเต็มไปหมดเลยอะเม็ดสีอะ รับประกันไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้เนาะโอเคทุกอย่างเดิมๆนะคะก่อนรถออกจากร้านเนี่ยทางร้านเนี่ยจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ก่อนนะคะ1รอบเนาะแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ก้อนใหม่ให้ด้วยนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าขับไปจะต้องเช็คระยะอะไรหรือยังยังไม่ต้องนะคะเดี๋ยวร้านจัดการให้ก่อนเลยลูกค้าจะได้ไปเหมือนได้รถใหม่เลยนะคะเริ่มต้นออกไปจากร้านเลยเนาะจะได้ไม่ต้องกังวลในการใช้งาน
ไม่มีพลิกคว่ำ ขอบคุณคุณนครินทร์ด้วยนะครับที่แชร์ให้ครับผม
ขอบคุณค่ะคุณนครินทร์วันนี้คุณนครินทร์อยู่สาขา
สาขาไหนครับน่าจะลิขิตชีวัน
ลิขิตชีวันใช่ คุณนครินทร์
ถ้าอยาก ก็แวะเข้าไปหาคุณนครินทร์ได้หรือว่าจะแวะมาหา
ใช่ค่ะแวะเข้าไปดูคุณนครินทร์ได้เลย
เซลล์ชาชาก็ได้
คุณนครินทร์เหงาๆอยู่ลิขิตชีวันแน่นอนวันนี้
เซลล์ชาชา เซลล์ชาชารับลูกค้าหลายแสนอัตรานะครับผม
ตอนนี้นะคะ พร้อมรับลูกค้าหลายแสนอัตราเลย
ถ้าใครสนใจก็สามารถทักแชทสอบถาม
ใช่ค่ะทักแชทเข้ามาได้เลยตอนนี
ได้นะ มาพูดคุยกัน้เนาะ
ใครอยากได้รถไว้ใช้งานซื้อเงินสดราคาไม่ถึง 200,000 เราก็มีให้เลือกหลายคันนะคะช่วงนี้เนาะช่วงนี้บอสนะคะปรับราคาใหม่หลายคันเลยนะคะลดราคาเบาๆแต่ว่าคุณภาพดีเนี่ยมีจอดที่นี่หลายคันเหมือนกันนะอย่างตรงนี้ก็มีอยู่2คันนะคะ
เป็น Vios
เป็น Vios ตัว S Limited
Limited ถูกต้อง
ภายในเดิมๆอยู่เลยนะคะคันนี้คือภายในเดิมมากเราเคยไลฟ์ไปแล้วกันช่วงหนึ่งเนาะสัปดาห์ที่แล้ว
อ่า
สัปดาห์ที่แล้วไลฟ์ไปแล้วคันนี้นะคะ ภายในแบบว่าสะอาด
เยี่ยมอ่อง
ทั้งที่เป็นรถปีประมาณ 2009 เนาะคันนี้เนาะ
สองใช่ใช่รถ 2009
ใช่แต่ว่าแบบทุกอย่างเดิมๆสีเดิมๆไฟไม่มีเหลืองนะคะตรงนี้ <laughs> ปกติไฟจะชอบเหลืองไงแต่ไม่มีเหลือง
ไม่ใช่เขาไม่ได้เรียกเหลืองเขาเรียกว่าเป็น
มันเป็นอะไรอ่ะ
เหมือนเป็นฝ้าเป็นแบบ
ใช่เป็นฝ้าแล้วก็มันต้องทำความสะอาดอะไรสักอย่างเนาะ
ใช่มันต้องถอดออกมาทำความสะอาดมาขัด
ใช่
อ่า
ทุกอย่างเดิมๆส่วนต่อไปนะคะ
น้องแดงน้องแดง
ไฮไลท์ของเรานะคะ Mazda แดงคันนี้เลยนะคะ
เป็น Mazda
เป็นแฮชแบ็ก
ใช่เป็นแฮชแบ็กทั้งคู่เลย
Mazda 2 แฮชแบ็กทั้งคู่เลยนะคะ
อ่า
แต่ตัวนี้ก็คือราคาจะอยู่ที่ 419,000 บาทเนาะตัวนี้จะเป็นรถปีใหม่หน่อยปี
อ่า
2019 นะคะ ตรงนี้เนาะเราดู
แต่ตัวนี้จะได้เป็นโปรเจคเตอร์
เป็นไฟแบบใหม่แล้วใช่ไหม
LED เลยนะ
โปรเจคเตอร์ LED แล้วเนาะสำหรับไฟคันนี้เนาะไฟตัดหมอกมีมาให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นตัว High Connect
ถูกต้องเป็นตัวที่
เนาะเป็นตัว High Connect ตัวรองนะคะ
ใหม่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 กว่าตัวนู้นหน่อย
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังว่าแตกต่างกันไหมกับตัวเมื่อกี้เนาะ
แต่ตัวนี้น่าจะได้กล้องมาด้วยหรือเปล่า
มีเซ็นเซอร์หลังให้ 4 จุด
แต่ว่ามีเซ็นเซอร์หลังให้ 4จุด พร้อมท่อแต่งให้ด้วย
คันนี้มีท่อแต่งให้ด้วย
ขอบคุณคุณหญิงพนิดาด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะคุณพานิดาอ๋อนี่ไงมีกล้องหลังนี่นะคะ
ใช
สำหรับคัน่นี้มีกล้องหลังตรงนี้ด้วยเพราะว่าเป็นตัว High Connect เนาะต้องมีกล้องถอยหลังอยู่แล้วซ่อนไว้อย่างดี
ซ่อนซ่อน แต่เซลต้าชอบบอกว่ามันคือที่ฉีดน้ำและฉีดแล้วย้อนขึ้นไปข้างหน้า
ไม่ใช่ จะไปฉีดให้ใครอ่ะ
<laughs> ฉีดแล้วย้อนไปข้างหน้าเซลต้าชอบเล่น
บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วนะคะ
อ่า
ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูภายในคันนี้กันดีกว่า
คันนี้ก็จะเป็นแม็กแต่งให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่สำหรับแม็ก่
ใช
และคันนี้เป็น keyless ด้วย
เป็นแม็กแต่งนี่เองคันนี้เป็นแม็กแต่ง
เป็นกุญแจ keyless อ่าคือพร้อมซิ่ง
คันนี้ภายในก็คือเบาะแดงมาเลยนะคะคันนี้เขาน่าจะไป่แต่งเบาะมาเพิ่มเนาะ
ใช แต่ตัวนี้จะได้ pop-up แล้วนะ
ใช่ปะห รือว่ามันแดงอยู่แล้ว
มันเป็นเบาะแดงอยู่แล้ว
จริงเหรอ
อาจจะเป็นตัวท็อปแล้วมั้งเนี่ย
เป็นตัว อ๋อตอนนี้เป็นตัวรองอยู่ ไฮคอนนะคะเป็นไฮคอน
หรือเขาอาจจะเอาไปทำเบาะแดงก็ได้นะ
ว้าว ใช่มันจะเอาไปทำหรือเปล่าเพราะว่าเป็นเบาะหนังเลยนะคะตัวนี้เนาะ
ครับ สำหรับ
ภายในแดงๆไม่แดงไม่มีแรงเดินจริงๆคันนี้
ถูกต้องนะ
โอเค โอเคเดี๋ยวนะเราปิดไฟก่อนต้องปิดไฟไว้ก่อน
อ่า
โอเคค่ะโอ้แอร์แรงมาก
นี่ นี่
แล้วก็มี pop-up เด้งขึ้นมาตรงนี้เลยเนาะสำหรับตัว High Connect คันนี้นะคะ
อ่า
เป็นตัวรองท็อปเนาะหน้าจอนี้น่า
จอทัชสกรีน
จะเป็น touch หรอไม่ touch อ๋อ touch
แต่ถ้าเวลาขับ มันทัดไม่ได้นะ
อ๋อใช่เพื่อความปลอดภัยเนาะใช่ไหม
มันเป็นระบบป้องกันใช่เขาก็เลยเขาก็มาสด้าเขาออกแบบมาดีนะคือตรงแบบว่า
ใช่เขาก็
ให้ทำตรงนี้แทน
ใช่เหมือนรถแบบ
คือปรับคือเขาเรียกอะไรเราขับแล้วเราสามารถแบบปรับเอาใช้มือปรับอย่างเงี้ย
ยุโรปเนาะ ใช่เราจะไปเลื่อนอย่างนี้มันก็
ได้ มันจะเสียการทรงตัวไง
ไม่สะดวก ใช
มัน่จะเป็นการเสียการทรงตัว
ตรงนี้นะคะเราปรับได้เลยจากตรงนี้เนาะเหมือนพวกรถยุโรปอะไรพวกนี้เลยใช่ปะ
อ่า เขาก็มาทางยุโรปนั่นแหละ
ใช่ไหมเขาก็เน้นแบบเน้นฟังก์ชันนะคะ
ใช่ ก็คือการออกแบบของเขาจะออกไปทางแบบ หรูหราสไตล์ยุโรปนะ
ใช
มาสด้ายิ่งมาสด้า3นี่
่
ยุโรปเลยอะภายในอะคือยุโรปแท้ๆเลยอะเออ
ใช่ มันหุ่งมาก
เออมันห้งมากเลย <laughs> อ่า
<laughs> มันห้องมากเลยนะคะ
เอาพวงมาลัยเป็น multifunction เนาะนี่พวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control
ฟังเสียงก่อน อ่า
อ่าก็
ฟังเสียงนะคะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เนาะเดี๋ยวปิดก่อน
ใส่ลิขสิทธิ์เพราะว่าเพลงมันมีลิขสิทธิ์แน่นอน
โอเค
โอเค แต่ตัวนี้มี Navigator ให้ด้วยนะครับนี่ถ้ากดไป Navigator นี่
ใช่ใช่
อาจจะต้อง
อ๋อสามารถกดตรงนี้ได้เลยนี่นะคะปุ่ม
ใช่มันมีให้กดเลยใช่
Nav อันนี้คือ Navigator อันนี้ก็คือเข้าปุ่มเพลงอันนี้คือหน้าจอโฮม
Nav อ่ะหน้าจออะไรกดหน้าจอ home ก็จะขึ้นหน้าจอ
หน้าจอโฮมใช่ไหมเดี๋ยวเปิดไฟสว่างหน่อย
home ขึ้นมาแบบนี้ ไฟเป็น LED ด้วยนะครับผมอันนี้มันจะไม่ใช่ไฟ
ใช่ LED สีขาว
warm light แล้วนะ
เป็นสีขาวเลยเนาะปกติจะเป็น warm
สีขาวแล้วนะจ๊ะ นี่ ดูดีตามท้องเรื่อง
ใช่แล้วนะคะ แล้วเนี่ยชอบตรงนี้มากเลยของ Mazda เนาะที่มันจะแบบ สามารถกดแบบว่าเพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงนี้ทำทุกอย่างได้ตรงนี้ใกล้ๆเลยนะคะตรงนี้ปิดเสียงก็ได้จากตรงนี้เลย
เพิ่มเสียงลดเสียง อ่า
ปิดเสียงก็คือกดลงไปนี่เอง
คือเขา รถเขาก็มีหลายหลายอย่างให้เล่นเหมือนกันนะ
ใช่ไปมีโหมดสปอร์ตด้วยใช่ปะ
นี่ยังมีโหมดสปอร์ตด้วยใช่
เวลาขับไปเนาะโหมดสปอร์ตก็มีให้เลือก
สามารถ ปรับเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนี่
อ๋อใช่ใช่ใช่
มี D กับ M คือหักมาปั๊บแล้วตบเข้าปั๊บ
ก็คือ manual ได้เลยใช่ไหม
เล่น manual เองได้ใช่
โอเค
ถือว่าดูดี
ทุกอย่างนี่คือแบบ
นี่เขาก็มีใส่ซีดีเหมือนกันนะนี่อันนี้ก็เพิ่งสั่งเกตเหมือนกันนะ
ใช ใช่ค่ะมีซีดีตรงนี้เนาะ ใครอยากแผ่นเสียงต่างๆนานา
USB ก็มีให้ใส่ได้
USB มีเสียบให
้
คือคันนี้ก็เรียกว่าพร้อมเพราะว่าเป็นรถปีใหม่ๆแล้วนะคะ ทุกอย่างก็จะใส่มาให้ค่อนข้างที่จะครบเนาะครบครัน แบบว่าไม่ต้องเราไม่ต้องแบบไปทำอะไรเพิ่มเลยใช่
ไม่ต้องไป เพิ่มเติมใช่ไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรแล้ว
คันนี้เลขไมล์ก็อยู่ที่100,000 กิโลนะคะ100,000 ต้นๆเนาะสำหรับคันนี
100,000 ต้นๆเนาะ
้
นี่
ตรงนี้นะคะ กล้องชัดมากเลย
เฉลี่ยประมาณ
ใช่แล้ว
อันนี้รถปีอะไร
เหมือนจะ18หรือเปล่า18 19ก็ใช้ขับอยู่คันนี้
อ่ะ ก็เฉลี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่า
ใช่
หมื่นกว่าโลหรือประมาณ 20,000
ประมาณนั้นเนาะเป็นรถใช้งานนะคะเป็นรถใช้งานหน่อย
ใช่ ก็ตาม การใช้งานรถมือสองส่วนใหญ่ก็จะเป็น่การ
ใช
เขาใช้งานมาเนาะครับก็จะเป็นเรื่องของ คุณภาพด้วยคือถ้าของเจ้าของเก่าดูแลดีแม้ว่าจะใช้งานมาหนัก รถก็ยังมีคุณภาพอยู่
ใช่ การใช้งานต่อเนื่องนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะดีกว่ารถที่จอดไว้นะคะ
ใช่เพราะว่ารถมันได้มีการขับเคลื่อนบางทีถ้าจอดไว้เฉยๆอาจจะมีปัญหา
ใช่ ใช่ได้มีการ มันมีหลายบ้านที่แบบจอดไว้แล้วเครื่องน็อกเครื่องพังมาสตาร์ทอีกทีไม่ติดหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็มีหลายๆเหตุผลหลายๆปัจจัยแต่ว่ารถที่แบบว่าใช้งานต่อเนื่องเงี้ยก็ยังมีการขับขี่มีการดูแลอยู่ทุกวันนี้นะคะ
อ่า ใช่
เราก็ โอเค มันก็โอเคอ่ะ มันก็ตอบโจทย์ต่อการใช้งานอยู่คันนี้ เพราะว่าเก็บของเก็บอะไรก็ได้เยอะ แล้วก็ได้เบาะหนังด้วยไงคันเนี้ย ได้เบาะหนังไปด้วยนะคะ ทำความสะอาดง่ายเลยเนาะ ว้าวซ่าสุด
อันนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับคำว่าแฮชแบ็ก
อ่า
มันจะมีแฮชแบ็กกับ fastback
เออ
มันมีสองแบบนะ
<laughs> ยังไงอ่ะ
คือแฮชแบ็กเนี่ยจะเป็น แบบประมาณ 4 ประตูหรือ 5 ประตู เขาจะเรียกว่าแฮชแบ็ก
อืม อืม
แต่ถ้าเป็น fastback จะเป็นรถแบบ 3 ประตูก็คือเหมือน C200
คูเป้เหรอ
เป็นพวกแบบนั้นเขาเรียก fastback
พวกคูเป้ C250 ใช่ไหม
คือมันจะออกเป็นแนวแบบรถสปอร์ตที่มี
อื ม
เขาเรียกอะไรนะกระโปรงหลังเปิดแบบคล้ายๆแบบนี้
อืมอ๋อเปิด
อ่า
อืมอืม
เนี่ยอย่างนั้นนะเขาจะเรียกว่า fastback
หายากมากเลย
ใช่ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยมี
ถ้าเป็น
แต่บางทีที่เขาเรียกว่า fastback จริงๆอาจจะไม่ใช่ fastback ก็ได้นะ อย่างแบบพวก
อืม
อะไรบางคันอย่าง City อย่างเงี้ยอันนั้นจริงๆเขาก็เรียก
อืม
hatchback นะ เพราะว่าเขาเป็น 5 ประตู หรือ 4 ประตูขึ้นไปถูกต้อง
City Hatchback ใช่ไหม
แต่ถ้าเป็น fastback ต้องเป็น 3 ประตูเท่านั้น อย่างเช่น C 220ป่ะ
C 220 C 250
หรือ C 250 อะไรแบบนั้นนะอันนั้นเขาจะเรียกว่า fastback
อื
เพราะว่าเป็น 3 ประตู
ม อ่า
อ่ะ ไฟอะไรออกเดิมออกดี
มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วย มีไฟเลี้ยวที่กระจกนะคะ
นี่นี่นี่
ไฟสูง ไฟออกปิดไฟอยู่นี่มาตอนนี้เนาะ โอเค
ก็ประมาณนี้นะฮะในเรื่องของการให้ความรู้
ค่ะอ๋อเดี๋ยวมีลูกค้ามาดูรถเนาะ
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูลูกค้ากันก่อนนะคะ
เดี๋ยวอยู่กับผมก่อนเนาะ
นี่
ก็สำหรับไฮไลท์ของเราทั้งสองคันนะครับผม ก็ได้จบไปแล้วนะ เดี๋ยวเซลล์ชาชาจะต้องไปดูลูกค้านะครับ พอดีมีลูกค้าเข้าร้านมานะครับผม สำหรับ Mazda 2 Hatchback คันนี้นะครับผม อยู่ที่100,000เอ้ย419,000 บาทนะครับ ในราคานี้ ในไลฟ์สดนี้รับส่วนลดสูงสุดไปเลย 20,000 บาทเหลือ 399,000 บาท นะครับ
คันไหน
นี่ไงรับ
เท่าไหร่
ส่งส่วนลด
419
419 ก็รับส่วนลดไง
มีส่วนลดเพิ่มอีก 20,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้เนาะหรือว่าแถมฟรีประกันชั้นหนึ่งนะคะ
20,000 ก็จะเป็น 399
ลูกค้าเลือกได้เลย ตรงนี้ว่างหนึ่งคัน
เขาน่าจะเอารถไปทำหรือเปล่า
เดี๋ยวจะมีรถมาเติมเนาะน่าจะมีขับรถไปให้ลูกค้าดูนะคะตรงนี้เพราะว่าร้านเรามี3สาขาเลย
ใช่
ลูกค้า walk in เข้ามาทุกวันนะคะ ทุกสาขาเลย ตอนนี้ใครกำลังสนใจคันไหนเนี่ยต้องรีบจับจองกันแล้ว เพราะว่าเป็นที่ต้องการแทบจะทุกคันเลยนะคะ ร้านเราเติมรถใหม่ตลอดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องแบบว่า หรือว่ามีคันในใจคันไหนที่อยากได้ก็สอบถามเข้ามาได้เนาะอาจจะมีคันที่แบบ
Pre-order
อาจจะมีคันที่แบบกำลังรอเข้ามาอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยทักแชทสอบถามเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวเราให้บริการเต็มที่เลยเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันคร่าวๆว่าสาขานี้มีอะไรจอดกันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะมีด้านหลังโซนหลังเนี่ยส่วนมากเป็นกระบะเนาะ
ใช่
เป็นกระบะส่วนมากเราก็จะคัดตัวเป้งตัวเป้งมาไว้สาขานี้
อ่า
ค่อนข้างที่จะมีตัวเป้งเยอะหน่อยนะคะ
อย่างเช่น
ตรงนี้เนาะ
โตโยต้าร็อกโค
ใช่ Toyota Rocco ตอนนี้จะจอดแค่สาขาละ1คันนะคะ เพราะว่าร้านเรามีน้อยอ่ะ มี3คันเองหายาก
หายากครับผม
ใช่ มาไวไปไวเหมือนกัน ใครต้องการเนี่ย แวะเข้ามาดูกันได้เลยนะคะ ราคาถูกกว่ามือหนึ่งแน่นอนอยู่ละ ถูกกว่าค่อนข้างเยอะด้วย Rocco เนาะ โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Ford สีขาว เป็นสีที่หายากนะคะสำหรับ Ranger สีขาวเนาะ ตอนแรกมีอยู่ 2-3 คัน แต่ตอนนี้เหลืออยู่
คันสองคัน
ตอนนี้น่าจะเหลือ2คันละ เป็นแคปทั้ง2คันเลย
อืม
ใช่ เพราะตอนแรกมี4ประตูสีขาวคันนึงก็ออกไปแล้ว ลูกค้าซื้อเงินสดออกไปเลยนะคะ เลขไมล์น้อยมาก 13,000 โลเองคันนั้นอะคือคุ้มสุดๆเลยรถปี 22 ใช่
คือถ้าใครมาไวก็ได้ไวอ่ะ
รถปี 22 คือแบบไม่คุ้ม คือคุ้มอ่ะ คุ้มเหมือนมือหนึ่งเลย แทบจะเทียบมือหนึ่งเลยนะคะซื้อคุ้มสุดๆ
ถูกต้องครับผม
น้อง All New ก็มีให้เลือกหลายคัน หรือว่าจะเป็นแครี่ขนไข่ เราก็ม
แค่เรื่องของไข่ของผม
ี แครี่ขนไข่เราก็มีนะคะ น้องใหม่มากจะบอกว่าจริงๆใหม่มากจริงๆนะคันนี้
ใหม่แล้วก็ได้แบบคือเราไม่ต้องเอาไปทำอะไรเยอะเน้นเพราะว่าเขาติด
แครี่คันนี้ ใช่มีทุกอย่างแบบมาพร้อมแล้ว
ให้ทุกอย่างแล้วอ่ะแบบ
โอเคใครสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยมี1 คัน
ราวหลังคาเหล็กหรือว่า
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะกันศาสตร์ก็มีให้แล้ว
ใช่ ถ้าจะเป็นปีเก่ากว่านี้ยังไม่มีเข้ามานะคะ ตอนนี้เราจะเป็นรถปีใหม่เลยปี 20 ขึ้นไป
ส่วนใหญ่รถเราจะเป็นปีใหม่ๆทั้งนั้น
ส่วนมากจะเน้นปี 20 ขึ้นไปเนาะ เพราะว่าแบบลูกค้าต้องการจัดไฟแนนซ์แล้วก็สามารถทำเรื่องไฟแนนซ์ให้ได้ แต่ถ้าเป็นรถปีเก่ามากๆเนี่ย ลูกค้าจะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบทั้งในเรื่องดอกเบี้ยด้วย
ดอก
ใช
ใช่ถ้ารถ่ปีใหม่ดอกเบี้ยก็จะถูกกว่า
ใช่ รถปีใหม่ดอกเบี้ยจะถูกกว่านะคะ ลูกค้า แล้วก็คือถามว่าราคามันสูงไหม มันก็สูง แต่ว่าเทียบกับอายุการใช้งานเลขไมล์อะไรพวกนี้มันก็พอทดกันไปได้เนาะตามราคา คือทุกอย่างเนี่ยก็คือตามราคาอย่างที่เราบอกนะคะ บางทีลูกค้าอาจจะไปเห็นว่า โอ้คันนี้ปีเดียวกันเลยที่ร้านอื่น แต่ทำไมแบบเขาขายถูกกว่ามาก อันนี้ต้องเทียบสภาพรถเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ย คันหนึ่งเลขไมล์100,000กับอีกคันหนึ่งเลขไมล์10,000เนี้ยค่ะ ก็คือเทียบการใช้งานอะรถคัน100,000ต้องใช้งานมาเยอะกว่าอยู่แล้วอย่างนี้เนาะ ราคาก็จะต่างกัน ทุกอย่างมีแบบว่ามีตัวแปรหมดนะคะ เป็นตัวแปรหมด ถ้าใครซีเรียส ส่วนมากก็ซีเรียสแหละ เราซื้อของไปเนาะ ราคาหลายแสนอะเราก็อยากได้ของดีๆนะคะ ร้านเราก็พยายามจะคัดสรรรถดีๆมาให้ลูกค้าเนาะ ส่วนมากตอนนี้จะเป็นรถปี 20 ขึ้นแล้วนะคะ ทั้งกระบะแล้วก็ SUV เก๋งต่างๆเนาะ
ทุกอย่าง
จะ ใช่ทุกอย่างเลยจะไม่ค่อยเอาปีเก่ามาแล้วนะคะ
ทุกอย่าง
เพราะว่า
ไม่เอาปีเก่าแล้วก็เน้นคุณภาพจริงๆที่แบบว่าไม่
ใช่เพราะว่า ไม่อยากให้ลูกค้าได้ดอกเบี้ยแพง
ถูกต้อง
จริงๆ อันนี้คือเรื่องหลักเลย ถ้าดอกเบี้ยแพงค่างวดก็จะสูงนะคะ แล้วก็แบบค่าใช้จ่ายต่างๆ อย่างเงี้ย อย่างพื้นฐานเลย การจัดไฟแนนซ์เนี่ยก็คือรายได้ต้องเป็น2เท่าของค่างวดนะคะ ลูกค้าเราก็เลยอยากให้ลูกค้าได้รถใหม่ราคาดีนะคะ ราคาไม่แรงเนาะจับต้องได้แล้วก็ค่างวดเบาๆเพียงพอต่อรายได้นะคะ ส่วนมากเนี่ยลูกค้าฐานเงินเดือน 15,000 ก็ออกได้แล้วไม่มีเครดิตก็ออกได้นะคะ เดี๋ยววันนี้มีนัดเซ็นคนหนึ่งเนาะลูกค้าไม่มีเครดิตฐานเงินเดือน 15,000 เนี่ยมาดูกันว่าจะได้ไหมแต่ว่า คิดไว้คร่าวๆแล้วว่าน่าจะไม่มีปัญหาเนาะเดี๋ยวร้านเราจัดให้นะคะแต่ว่าง่ายๆก็คือลูกค้าที่ไม่มีเครดิตเนี่ยขอให้มาหาเราเป็นที่แรกนะคะจะได้
อย่าพยายามไปทำอะไรก่อน
ใช่อย่าพยายามไปที่อื่นเนาะแล้วเพราะว่าด้วยความที่ร้านเราเป็นร้านใหญ่เป็น dealer ใหญ่นะคะจะได้สิทธิพิเศษจากในเรื่องของดอกเบี้ยอะไรต่างๆ
ธนาคารอะไรนี้
มากกว่าร้านที่แบบว่าร้านเล็กกว่าอะไรอย่างนี้เนาะเราจะได้ดอกเบี้ยที่ดีกว่านะคะขอแค่มาหาเราเป็นที่แรกนะคะเพราะว่าบางทีลูกค้าไปที่อื่นแล้วไม่ผ่านเพราะว่าดอกเบี้ยเขาสูงเนาะไปที่อื่นแล้วแบบคือที่อื่นอาจจะดอก8บาทแต่ของเราอาจจะได้ที่6บาทเนี้ย คือมันแค่ ดูเหมือนดอกเบี้ยต่างกัน2บาทแต่เป็น2บาทที่ทำให้ค่างวดต่างกันหลายพันนะคะลูกค้าคือหลายๆอย่างมันก็มีปัจจัยหมดเนาะทั้งดอกเบี้ยทั้งอะไรนั่นนี่อย่าเห็นอย่าแบบอย่าไม่คิดว่าร้านเล็กๆเขาขายถูกกว่าอะแต่ว่าถ้าเทียบถึง
สภาพ สภาพรถหรืออะไรเงี้ย
ขายถูกไม่ว่าแต่ว่าถ้าเทียบถึงแบบ
คุณภาพ
เครดิตที่เต็นท์เขาได้อะไรเงี้ยเนาะมันก็ส่งผลต่อการจัดไฟแนนซ์ของลูกค้านะคะขอแค่มาหาเราก่อนเป็นที่แรกเนาะอย่าเพิ่งไปที่อื่นนะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวยังไงวันนี้ฝากไว้กันเนาะ2คัน
แล้วก็ฝากสามสาขาหน่อย
ใช่2คันเดี๋ยว2คันไฮไลท์ของเราวันนี้ก็คือเป็น Mazda Hatchback นะคะเครื่องดีเซล1นะคะแล้วก็เครื่องเบนซินอีก1เนาะตรงนี้นะคะ ร้านเราเนี่ยมี3สาขาเนาะสาขาใหญ่จะคือสาขาลิขิตชีวันนะคะอยู่แยกหนองจ๊อมผ่าน Honda Paradise ไปยูเทิร์นแรกยูเทิร์นได้เลยนะคะอยู่ซ้ายมือเนาะ ตรงนั้นจะรวมรถพรีเมียมนะคะรถพรีเมียมจะจอดอยู่ที่สาขานั้นสาขาเดียวนะคะเบนซ์ BM Hyundai มีที่สาขาลิขิตชีวันเลยนะคะแล้วก็ส่วนมากจะรวมรถปีใหม่ๆไม่เกิน5ปีอายุไม่เกิน5ปีจะจอดที่สาขาลิขิตชีวันเป็นหลักนะคะส่วนสาขาที่2ก็คือสาขาสันผีเสื้อเนาะจากแยกรวมโชคเนี่ยเลี้ยวไปทางศาลากลางนะคะจะอยู่ตรงข้ามโรงแรม B2 เนาะก่อนจะถึงทางขึ้นสะพานอยู่ติดกับหมู่บ้านลดารมนะคะตรงนั้นเลยแล้วก็ส่วนมากจะเป็นกระบะนะคะกระบะจะจอดอยู่ที่สาขาสันผีเสื้อค่อนข้างที่จะเยอะนะคะใครอยากเข้าดูกระบะเนี่ยแนะนำเข้าที่สาขาสันผีเสื้อได้เลยนะคะส่วนสาขาที่3ก็คือเทพปัญญาตรงนี้นะคะจะคัดรถที่แบบเป็นตัวท็อปหน่อยเนาะรถที่เป็นที่ต้องการมีหลายรุ่นให้เลือกสรรเลยนะคะแล้วก็ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาดูได้นะคะวันนี้น้องชาชาอยู่สาขาเทพปัญญาเนาะอยู่ถึงก่อน4โมงเพราะว่า4โมงต้องไปเซ็นสัญญาที่สันผีเสื้อแล้วนะคะวันนี้เนาะขอให้ทุกอย่างราบรื่นผ่านฉลุยนะคะลูกค้าคนไหนอยากได้รถแวะเข้ามาหาเราก่อนเป็นที่แรกแค่นั้นพออย่าเพิ่งไปคือที่อื่นก็แวะดูได้แต่อย่าเพิ่งไปเซ็นสัญญาอย่าเพิ่งยื่นบัตรประชาชนให้ขอแค่นั้นเลยนะคะบัตรประชาชนนี่คือสำคัญมากเพราะว่าลูกค้าบางคนไม่รู้นะคะคิดว่ายื่นบัตรประชาชนให้เช็คอาจจะแบบไม่ต้องเสียอะไรแต่ก็คือคุณเสียเครดิตไปแล้ว1รอบนะคะตรงนั้นเนาะถ้าได้ยื่นบัตรประชาชนเช็คแล้วก็คือ เสียเครดิตเลยนะคะตรงนั้นอย่าเพิ่งไปยื่นให้ใครนะคะขอตัดสินใจให้ชัวร์ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยแบบว่าโอเคเช็คเครดิตอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้ามาที่เราที่แรกเนี่ยเราทำให้คุณได้ทุกกรณีแน่นอนเนาะถ้าคุณมีอาชีพที่ตรวจสอบได้นะคะช่วงนี้ลูกค้ารับเงินสดก็คือยังประเมินได้อยู่นะคะแต่ว่า ยังประเมินรายได้ได้อยู่แต่ว่าอาจจะประเมินได้น้อยเนาะลูกค้าที่รับเงินสดนะคะหน้างานอาจจะต้องแน่นนิดนึงเนาะเพราะว่า เงื่อนไขธนาคารค่อนข้างโอ้โหแดดแรงมาก <laughs> เงื่อนไขธนาคารค่อนข้างที่จะเคร่งนิดนึงนะคะแต่เราก็พยายามทำให้ลูกค้าทุกคนได้ผ่านเนาะได้คือได้นะคะไม่ได้เราก็ไม่ฝืนเพราะว่าไม่อยากให้ลูกค้าเสียเครดิตนะคะเดี๋ยวเราก็มีวิธีแนะนำว่าแบบทำแบบไหนดีแบบไหนดีอะไรอย่างงี้เนาะเดี๋ยวเราแนะนำให้นะคะขอแค่มาหาเราเนาะตรงนี้นะคะโอเคเดี๋ยววันนี้ฝากกันไว้ประมาณนี้นะคะเจอกันอีกที 4:44 น.น่าจะเพจใหญ่หรือเปล่าวันนี้ 4:44 น.ที่เพจใหญ่เลยนะคะสาขา
สันเชีย
สันผีเสื้อ มีรถอัปเดตเข้าใหม่อีกแน่นอนเลยถ้าไปสันผีเสื้อนะคะเจอกันค่ะลูกค้า เดี๋ยวยังไงวันนี้น้องไปก่อนนะคะใครผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาดูได้นะคะสาขาเทพปัญญาเนาะอยู่ล็อกสุดท้ายติดกับร้านเจลังเลยนะคะตรงนี้เนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ